สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงโรคของคุณผู้ชาย ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในคนที่มีอายุ 60-70 ปีขึ้นไป นั่นก็คือโรคต่อมลูกหมากโตนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็จะส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของระบบปัสสาวะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยๆ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะสะดุด หรือบางคนเนี่ยลุกลามไปถึงขั้นปัสสาวะไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าส่งผลเสียอย่างมากในการใช้ชีวิตของผู้ป่วยนั่นเองค่ะด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบันจึงได้มีการนำเอาเทคโนโลยีการรักษาด้วยวิธีการรักษาแบบเทคโนโลยีไอน้ำนะคะเข้ามาใช้รักษาผู้ป่วยโรคต่อมลูกหมากโตนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นวิธีที่นอกจากจะเรียบง่ายแล้ว ยังปลอดภัยกับผู้ป่วยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยวันนี้รายการของเรา Bangkok Life Healthy Station นะคะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ธีรพลอมรเวชสุกิจค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการศัลยศาสตร์ยูโรวิทยาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่จะมาไขข้อสงสัยรวมไปถึงให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
กิ๊กขออนุญาตถามคุณหมอก่อนเลยว่าคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรมันคืออะไรคะคุณหมอ
ครับต้องเรียนให้ทราบว่าต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะตามธรรมชาติของผู้ชายทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันอยู่ตำแหน่งใต้ต่อกระเพาะปัสสาวะ
อา
แต่ล้อมท่อปัสสาวะเอาไว้
อ๋อ
อยู่ภายในตัวเรามองไม่เห็นจากข้างนอก
ค่ะ
นะฮะอยู่ในตัว มันล้อมท่อในวัยรุ่นเนี่ยขนาดต่อมลูกหมากอยู่แค่ประมาณลูกเกาลัดเอง
โอ้
ฝรั่งเรียกวอลนัท
ค่ะ
ด้วยอิทธิพลของฮอร์โมนเพศชายเนี่ย มันจะกระตุ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆมันกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเวลาอายุ50ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยมันโตเร็วขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ
โตมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากว่ามันตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ล้อมท่อปัสสาวะ เวลามันโตเนี่ยถ้ามันโตเบียดเข้าไปในท่อปัสสาวะ มันจะไปบีบแล้วก็ขวางทางปัสสาวะ
อ๋อ
ทำให้การฉี่มีปัญหามากขึ้นเวลามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ถามถึงวิธีการรักษาบ้างดีกว่าว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ย ในปัจจุบันมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
การรักษา หลักๆนะฮะแบ่งออกเป็นการรักษาแบบประคับประคองเช่นในคนที่มีอาการน้อยๆนะฮะเช่นเพียงแค่ปัสสาวะบ่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ยังฉี่สะดวกอยู่ปัสสาวะคล่องอยู่
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เราก็แค่ลดจำกัดปริมาณน้ำดื่มช่วงกลางคืนหลีกเลี่ยง คาเฟอีนจากแอลกอฮอล์หรือชา
อ๋อ
แล้วก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์พวกนี้ครับ
ค่ะ
แต่ในคนไข้ที่มีอาการมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ การรักษาก็แบ่งเป็น3อย่าง นะฮะ
ค่ะ
3อย่างก็คืออย่างแรกเนี่ยยารับประทานในส่วนของยารับประทานเนี่ยก็มีตั้งแต่ทานให้ฉี่โล่งขึ้นสะดวกขึ้นหรือยาที่ร่วมกันลดขนาดต่อมลูกหมากนะครับนี่คือกลุ่มแรกคือกลุ่มยาในอดีตเนี่ย
ค่ะ
เรามีการรักษาแค่2อย่างไม่ยาก็อีกอันนึงคือผ่าตัด
อืมคือ2อย่างนี้เลย
แค่นี้ใช่ครับการตัดสินใจการผ่าตัดก็ต่อเมื่อคนไข้มีอาการมากทานยาไม่ดีขึ้นหรือทานยาแล้วมีผลข้างเคียงจากยา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหรือคนไข้ปัสสาวะไม่ออกมีกระเพาะปัสสาวะเสื่อมสะเทือนถึงไตหรือ เกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะในกลุ่มนี้ต้องได้รับการผ่าตัดต่อมลูกหมากแต่ในปัจจุบันเนี่ยมีการรักษาอย่างที่3แทรกเข้ามาอยู่ตรงกลางการรักษาต่อมลูกหมากโตด้วยการฉีดไอน้ำเข้าไปที่ต่อมลูกหมากครับ
ค่ะ ฉีดไอน้ำเข้าไปที่ต่อมลูกหมาก
ใช่ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยคือที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองก็เป็นโรงพยาบาลแห่งแรกเลยที่มีด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับแห่งแรกในประเทศไทยครับ
อ๋อคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเทคโนโลยีการรักษาด้วยการฉีดไอน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับ เมื่อ6ปีที่แล้วเท้าความ6ปีที่แล้วเนี่ยองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกาได้
ค่ะ
ตัดสินวิธีนี้ยอมรับวิธีนี้เป็นการรักษามาตรฐานเทคนิคหลักการก็คือเป็นการส่องกล้องนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผ่าตัดนะครับเป็นการฉีดเฉยๆใช้เข็มเล็กๆเนี่ยเข้าไปฉีดเข้าไปที่ต่อมลูกหมาก
ค่ะ อา
เฉพาะในตำแหน่งที่ยื่นเข้ามา ปิดทางเดินนะฮะฉีดเป็นจุดๆไม่ได้ฉีดทั้งลูกเอาเฉพาะจุดที่มันเข้ามาเบียดปิดท่อ
อ๋อไม่ได้ฉีดทั้งหมดก็คือเป็นจุดๆค่ะ
นะครับโดยเฉลี่ยทั่วๆไปนะฮะถ้าต่อมขนาดกลางๆเนี่ยจะฉีดประมาณ 4-6 จุดจุดหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง10วินาที
โอ้แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวเลยครับ
ค่ะ
ฉะนั้น 4-6 จุดก็นาทีกว่าๆก็เสร็จแหละในคนไข้ที่อาการค่อนข้างมากเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เป็นทางเลือก
สามารถใช้ ค่ะแล้วการรักษาด้วยวิธีการฉีดไอน้ำเข้าไปเนี่ยมันใช้เวลานานไหมคะคุณหมอหรือว่าต้องมากี่ครั้งกี่ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
หนเดียวครับ
รักษาหนเดียวเลย
ใช่ครับคืองี้ฮะจะเรียนให้ทราบว่าการฉีดไอ้น้ำ มันกระทำยังไงกับต่อมลูกหมากมันถึงฉีดดีขึ้น
ค่ะ
ครับไอ้น้ำเนี่ยเป็นไอ้น้ำที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเครื่อง หรือเรียก generator นะฮะที่เป็นคลื่นวิทยุสร้างไอ้น้ำเนี่ยไม่ใช่ไอ้น้ำเหมือนกับที่เราเห็นตอนต้มน้ำ
อา ค่ะ ไม่ใช่นะคะคนละแบบ
ขนาดโมเลกุลมันจะเล็กพิเศษ นะฮะ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราส่องกล้องเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดเข้าไปที่ต่อมลูกหมากมันจะมีเทคนิคในการเลือกระยะในการฉีด
อืม
นะฮะหลังจากเราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้น้ำก็จะฟุ้งกระจายเข้าไปในเนื้อต่อมลูกหมาก
อา
มันไม่ได้ออยู่ที่เดียวมันฟุ้งกระจายเข้าไปเป็นระยะ
ค่ะ
มีระยะทางเข้าไปฟุ้งกระจายเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆไอ้เจ้าตัวไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะคายพลังงาน
ค่ะ
ทำให้อุณหภูมิของเซลล์เนี่ยเกิน70องศาเซลเซียสซึ่งเซลล์อยู่ไม่ได้เซลล์ต้องตาย
ก็คือ ใช่เซลล์ก็ตาย
ถูกครับก็จะเกิดหย่อมประมาณ2เซนติเมตรต่อการฉีด1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลาง2เซนติเมตรเนี่ยเซลล์ก็จะตาย
อืม
หลังจากเซลล์ตายแล้วร่างกายเราก็สลายด้วยตัวเราเอง มันก็จะเกิดการยุบตัวลงหลังจาก1เดือนผ่านไป
อืม ค่ะต่อมลูกหมากก็จะเล็กลง
ต่อมลูกหมากที่มันมากีดขวางท่อปัสสาวะมาเบียดท่อมันก็จะยุบลง
อา
เปิดทางให้ปัสสาวะออกสะดวกขึ้นเมื่อ 2015 องค์การอาหารและยาที่สหรัฐอเมริกาก็ได้ยอมรับวิธีนี้เป็นมาตรฐาน ส่วนประเทศไทยเนี่ยในปีนี้ก็ยอมรับแล้วองค์การอาหารและยาประเทศไทยนะครับก็ผ่าน
อ๋อ ค่ะ ผ่านอย.
เรียบร้อยแล้วใช่ครับใช่ครับ
ไทยแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยทุกท่านถ้าหากว่ามาถึงแล้วที่บำรุงราษฎร์อยากจะลองใช้วิธีนี้ดูมั่นใจได้เลยเพราะว่าได้รับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วหลังจากที่เรารักษาเสร็จแล้วผลข้างเคียงต่างๆมีไหมคะ
ครับ ผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉีดเข้าไปอย่างที่หนึ่งนะฮะต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ฉีดวันนี้กว่าต่อมจะยุบเนี่ยอีก1เดือน นะเพราะฉะนั้นคนไข้หลังฉีดใหม่ๆเนี่ยนะฮะต่อมยังบวมอยู่ทุกราย
ค่ะ
พอฉีดปุ๊บจะมีต่อมบวมขึ้นถูกไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไข้จะต้องใส่สายปัสสาวะคาไว้ก่อนโดยทั่วไปก็ประมาณ
อืม
5-7 วัน แล้วแต่ขนาดต่อมแล้วแต่จำนวน
ค่ะ จำนวนที่ฉีด
ที่ฉีด หลังจากที่เราเอาสายปัสสาวะออกแล้วนะฮะ
ค่ะ
คนไข้กลับบ้านพร้อมสายแล้วนัดคนไข้กลับมาเพื่อเอาสายปัสสาวะออก นะ
อ๋อ
พอหลังจากนั้นแล้วจะให้คนไข้ทานยาต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ต่อไปอีกเพียง1เดือน
ไม่ต้องทานตลอดชีวิตแล้ว
ไม่ต้องอีกแล้วขอ1เดือนให้อีก1เดือนข้างหน้ามันจะ work แล้ว
ค่ะ
วิธีนี้จะ work ที่1เดือน
อา
1 เดือน1ถึง1เดือนครึ่งเพราะฉะนั้นขออีกแค่1เดือนเท่านั้นให้ทานยาในช่วงนี้ไปก่อน
ค่ะ อืม โอ
หลังจากนั้นก็หยุดได้เลยครับ
้ โอ้โฮวันนี้ถือว่าได้ข้อมูลค่อนข้างรอบด้านนะคะชัดเจนมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการรักษาด้วยการฉีดไอน้ำที่จะใช้รักษาผู้ป่วยโรคต่อมลูกหมากโตนะคะดังนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคุณหมอนายแพทย์ธีรพลอมรเวชสุกฤตนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการศัลยศาสตร์ยูโรวิทยาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์วันนี้ให้ข้อมูลได้แบบเต็มที่มากๆเลยขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เพื่อให้ลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตได้มั่นใจหมดกังวลในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคและค่าใช้จ่ายในช่วงพักฟื้นร่างกายหลังออกจากโรงพยาบาลกรุงเทพประกันชีวิตมีหลากหลายแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองการรักษาโรคมะเร็งและโรคร้ายแรงอื่นๆที่เหมาะสำหรับทุกท่านมาแนะนำค่ะ BLA Cancer Max คุ้มครองมะเร็งเต็ม Max วางใจได้เต็มที่ คุ้มครองชีวิตและโรคมะเร็งยาวนานถึงอายุ 90 ปี รับประกันภัยตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 70 ปี รับเงินก้อนทันทีเมื่อตรวจพบโรคมะเร็งครั้งแรก รับสูงสุด 3 ล้านบาท รับเงินชดเชยเมื่อเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากโรคมะเร็งสูงสุดวันละ 10,000 บาท คุ้มครองกรณีเสียชีวิตเนื่องจากโรคมะเร็งสูงสุด 3 ล้านบาท BLA อุ่นใจโรคร้าย อุ่นใจด้วยความคุ้มครองชีวิตและโรคร้ายแรง คุ้มครองมะเร็งและ 5 กลุ่มโรคร้ายแรงรวม 11 โรค คุ้มครองยาวนานถึงอายุ 90 ปีด้วยเบี้ยประกันคงที่ตลอดสัญญา รับประกันภัยที่อายุตั้งแต่ 20-75 ปีค่ะ BLA Super Care พร้อมรับมือโรคร้ายแรง สบายใจกับความคุ้มครองที่มากกว่า คุ้มครองสูงสุดถึงอายุ 79 ปี รับประกันภัยตั้งแต่อายุ 1 ปีถึง 65 ปี คุ้มครองโรคร้ายแรง 6 กลุ่ม สบายใจกับความคุ้มครองที่มากกว่ารวม 47 โรคร้ายแรง รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงสุด 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย รับผลประโยชน์สูงสุด 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่อ 1 กลุ่มโรคร้ายแรง เมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และยังได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องสำหรับกลุ่มโรคร้ายแรงที่เหลืออยู่ด้วยค่ะ สนใจทำประกันสุขภาพติดต่อตัวแทนประกันชีวิต หรือที่ปรึกษาการเงินทั่วประเทศ หรือ call center 027778888 และสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เว็บไซต์กรุงเทพประกันชีวิต www.bangkoklife.com ค่ะ